สวัสดีค่ะ ครูวนิดาบุญมี แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพอินบุรี สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจในการเข้าอบรมการสร้างสื่อดิจิทัลด้วย canva ในครั้งนี้ อยากสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย และช่วยกระตุ้นความสนใจของนักเรียนนักศึกษา และสิ่งที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะคะ เราสามารถสร้างบทเรียนและกิจกรรมที่น่าสนใจ สามารถสร้างรูปภาพหรือวิดีโอที่สวยงามได้อย่างรวดเร็ว เพราะเต็มไปด้วยเทมเพลตให้เลือกใช้มากมาย แม้จะไม่มีพื้นฐานด้านกราฟิกหรือวิดีโอก็ตาม เราสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ทันทีสำหรับโครงการนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนเป็นอย่างมาก เพราะทำให้เราสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน และการจัดทำผลงานของเราเองนะคะ ได้เป็นอย่างดี ในโอกาสนี้ขอขอบคุณคณะผู้จัดการอบรม และทีมงานวิทยากรทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ